ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า หนังเรื่องนี้ของ DC เนี่ยมี end credit ด้วยนะฮะ ครั้งเดียวนะครับผม เขาเรียกว่า mid credit นะฮะ พอจบ main credit หลักอ่ะแล้วมันจะมีขั้นกลางนะครับผมก่อนจะเข้าเครดิตย่อยสุดท้าย แต่ว่าหนัง DC อ่ะมันจะไม่มีบอกนะว่า หนังยังไม่จบนะ แบบ Marvel จะมีไง Marvel บอกว่าหนังยังไม่จบนะ อย่าเพิ่งลุกออกจากโรง มี end credit ของ Marvel เขาจะมีบอกนะ คนก็จะรอดูกันแต่ของ DC อ่ะ มันจะไม่มีนะครับผมนะมันจะไม่มีซับไตเติลบอกพอไม่มีซับไตเติลบอกเสร็จอ่ะ บางคนอาจจะพลาดได้ นะครับผม แต่ผมรู้แล้ว <laughs> ผมรู้แล้วว่าเอ้ยมันต้องมีไออองลีโผล่มาแน่เลยนะครับผม ต่อให้หนังจบแล้วเนี่ย ต้องลุ้น end credit ต่อ แล้วก็มีนะฮะ10 วิ อย่างที่สื่อรอบ world premiere เขาว่าไว้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เมาส์มอยกันว่า เอ้ยฮองลีคาวิลผมมา10 วินะครับผม แล้วก็ผมก็บอกว่า เอ้ย ผมก็คาดกันว่าเขาอ่ะน่าจะพูดประโยคสักประโยคสองประโยคนะฮะ ก็จริง ๆ ด้วยนะฮะเขาก็พูดนะฮะประโยคสองประโยค <laughs> พูดนิดๆหน่อยๆนะครับผมเป็นแขกรับเชิญนะโผล่มานะฮะ แล้วก็มีข่าวนะทางวาไรตี้อ่ะเขาก็บอกว่า เฮ้ย หนังเนี่ย เป็นไปได้ไหมในอนาคตเนี่ย ที่BlackAdam จะสู้กับซุปเปอร์แมนนะครับผมพอมันจบอย่างนั้นน่ะ พบปะสังสรรค์กันบ้างอะไรเงี้ย นะครับคืออย่างนี้ฮะทางเดอะร็อกเนี่ย ก็ให้สัมภาษณ์สื่อในวันรอบ premiere ว่าเป็นไปได้นะฮะเพราะว่าเดอะร็อกเขาตั้งใจจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับผมทำอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่า ความฝันของเขาเนี่ย มันจะมากกว่าการต่อสู้ นะครับผม คือเขามองลึกกว่านั้นนะฮะ มันมีแน่แหละฮะ ต่อสู้กับซูเปอร์แมนนะฮะ แต่ว่าเดอะร็อกเนี่ยเขาจะปั้นให้ใหญ่กว่านั้น มันจะไม่ใช่แค่ซูเปอร์แมนคนเดียว มันจะใหญ่กว่านั้น แล้วก็มีการพบปะกันบ่อยๆ ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม ผมนึกถึงไอรอนแมนกับกัปตันอเมริกาของมา MCU นั่นแหละครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น มันไม่ใช่แบบจะมาต่อสู้อย่างCivil War ไง แต่มันจะเจอกันหลายครั้ง เจอกันโทนี่สตาร์กกับเนี่ยสตีฟโรเจอร์เนี่ยกับอเมริกา นั่นแหละฮะ คือความคิดอะไรมันจะไม่ตรงกันอะไรเงี้ย ผมว่าเขาต้องการให้เป็นอย่างนั้นนะครับผม แล้วมันจะขยายใหญ่นะครับผม ไปเรื่อยๆ เจอกันหลายครั้งในหลายๆภาคอะไรเงี้ย แล้วความสัมพันธ์คู่เนี้ยมันจะมีมิติเพิ่มเข้ามามากขึ้น มันจะไม่ใช่แบบไอ้BlackAdam โผล่มาคนเดียวละ มันจะมีมิติกับไอ้ซูเปอร์แมนอะไรเงี้ย อนาคต น่าจะคล้ายๆไอรอนแมนกับกัปตันอเมริกานะ ผมว่า พูดอย่างเงี้ย ผมคิดว่านะ ผมคาดการณ์นะน่าสนใจนะคราวเนี้ยนะ คือทาง The Rock เนี่ยเขาก็พยายามจะ service แฟนๆว่า เขาอะได้ยินแฟนๆเนี่ยพูดกันมาหลายเดือนหลายปีแล้วว่า อยากให้ BlackAdam เนี่ย ตั้งแต่โปรเจกต์มันเพิ่งเริ่มปั้นขึ้นมานะฮะ เมื่อ3ปีที่แล้ว 2-3 ปีที่แล้วเริ่มปั้นขึ้นมาเฮ้ยมันต้องเจอกับซูเปอร์แมนว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เจอกับชาแซมบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมชาแซมเจอแน่ฮะ ซูเปอร์แมนเนี่ย แล้วก็อยากได้ฮองรีคาวิลกลับมาแล้วก็ The Rock เนี่ยเขาก็ตอบสนองนะ service แฟนนะก็คือได้ฮองรีคาวิลกลับมานะครับผมแม้จะกลับมาแบบ ยังไม่เป็นทางการ นะครับแต่ว่าผมว่านะ 70% นะฮะตอนนี้ 70% คือกลับละอีก30เนี่ยคือพลิกล็อก70แล้วฮะ แล้วก็ service อีกอย่างก็คือว่าอนาคตเนี่ย BlackAdam อาจจะเจอกับซูเปอร์แมนนะอาจจะมี scene ต่อสู้ สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะมากไปกว่านั้น มันจะแบบมีการพบมีการเจอกันอะเรื่อยๆนะฮะนี่ให้การให้สัมภาษณ์กับ Cinema Blend นะครับผม ได้ฮะเพราะว่า ผู้จัดการของดาราสองคนนี้เป็นคนเดียวกันนะครับผมก็คือดาน่ากาเซียนะครับผม ก็คือภรรยาเก่าของ เดเวนจอห์นสันนะฮะก็คือเดอะร็อกเนี่ยแหละแล้วก็หย่าร้างกันมาแล้ว ดาน่ากาเซียเนี่ยก็ดูแล ฮองรีคาวิลด้วยเป็นผู้จัดการด้วยแล้วก็ดาน่ากาเซียเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยฮะ หนัง หลายเรื่องแล้วครับจูแมนจี้ ที่เดอะร็อกเล่นน่ะนั่นแหละหมดเลยนะครับผม จูแมนจี้แล้วก็ Jungle Cruise แล้วก็เรื่องนี้ด้วย BlackAdam ด้วย นะฮะ นั่นแหละผมว่าเป็นไปได้ฮะชัวร์ แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับอะไรต้องขึ้นอยู่กับว่าหนังเรื่องนี้ฮะ BlackAdam เนี่ย นะครับ จะประสบความสำเร็จทางด้าน box office ได้เท่าไหร่นะครับผมหลักๆนะ ประสบความสำเร็จได้รายได้ทั่วโลกเท่าไหร่อันนี้สำคัญที่สุดละถ้าเกิดประสบความสำเร็จมากเนี่ยมีแน่ฮะมีต่อแน่นะครับผมคำวิจารณ์ไม่ต้องสนแล้วฮะคำวิจารณ์อยู่ประมาณนี้เลยฮะ50กลางๆ54 55แค่นี้แหละได้ขึ้นกว่านี้แต่ว่าอย่าลืมนะฮะผมบอกแล้วว่าคำวิจารณ์เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับรายได้นะครับผมไม่เกี่ยวกันนะ ต่อให้เกี่ยวเนี่ยก็เป็นปัจจัยเล็กๆแค่นั้นแหละครับผม มีหลายเรื่องนะครับที่เน่านะครับผมหนังแฟรนไชส์ใหญ่ระดับโลกนี่แหละฮะ Transformer จริง ได้คะแนนอ่ะเท่ากับ BlackAdam เลยฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะตอนรีวิวสด ได้เท่านี้เลยฮะได้55 56 Transformer ภาคแรกอ่ะภาคแรกด้วยนะ แต่คนดูนะทางฝั่งคนดู Audience Score อ่ะของ Rotten อ่ะ85อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่นักวิจารณ์นะ55แล้วก็ทำเงินไป 700-800 ล้านเหรียญนะครับผมภาคแรกอ่ะ Transformer แล้วก็เกิดเลยเกิดแฟรนไชส์จนทำต่อมาถึง5ภาคอะครับผม เป็นไปได้นะถ้าเกิดหนังมันดูสนุกจริงนะ นักวิจารณ์คำวิจารณ์เนี่ยก็ไม่มีผลนะครับผม นั่นแหละฮะ ดูช่องแชทหน่อยว่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับผม Baby come back ดึงดึง
Music licensing reimagined.
Baby come back สวัสดีทุกคนนะทักทายช่องแชทกันได้นะฮะทักทายกันได้นะครับผมคุยเล่นเล่เปื่อยคุยสัพเพเหระใครเครียดจากงานมาคุยกันได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องเฉพาะเรื่องหนังนะฮะ <laughs> วัดใจหานะครับสวัสดีคุณพานุวัฒน์นะครับลงทุนเกือบ200ล้านกับค่าโปรโมทอีกครับ ถ้า600ล้านก็พอๆกันกับ Justice League 2017 ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะต้อง700ล้านขึ้นไปนะครับผม ไม่ฮะคืออย่างนี้ฮะสมมุติว่าลงทุนเนี่ย200ล้านนะครับเอาเต็มที่เลยทุนสร้างนะฮะ ผมบวกการตลาดเนี่ยอีก150ล้านเหรียญนะฮะ ก็เป็น350ล้านนะครับผมถ้าเกิด600ล้านเนี่ย ก็พอนิดหน่อยนะครับผมเท่าทุนอะไรไป แล้วก็ไปขายพวกอื่นอีกทีหลังอะไรเงี้ยนะฮะ ลง stream อะไรก็ว่าไปอีกทีหลังนะครับ
I
แต่ผมมองว่า มันได้ประมาณนี้แหละฮะ ประมาณนี้อันนี้ ส่วนตัวนะ แต่ถ้าเกิดคนอื่นคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับผมแต่ถ้าเกิด700ล้านเนี่ยมันก็ได้กำไรหน่อยนะครับผมนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ350นะฮะ ทุนสร้างตีว่าอย่างนั้นทุนสร้าง250 600ล้านเนี่ย
Artlist.io.
ก็ได้แล้วนะฮะได้นิดหน่อยไม่ได้เข้าเนื้ออะไรหรอก นะครับแต่700ล้านเนี่ยก็ได้เยอะหน่อยนะครับผม นะครับรวมการตลาด350ล้านเหรียญนะฮะ นะครับ600ล้านก็ได้แล้วฮะ ได้บ้างพอก้อมแก้มไปนะฮะ700ล้านเนี่ยก็สบายตัวนะครับผม แต่ถ้าเกิด1,000 ล้านนะฮะแบบอควาแมนเนี่ยอันเนี้ย อู้ฟู ดันต่อแน่นอนดันต่อเร็วด้วยฮะ พอ2 เดือน หนังออกโปรแกรมฉายประกาศเลยฮะทำภาคต่อนะครับผม